โลกใบนี้เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่มีความลับในการดำรงอยู่ เราต่างคิดว่าการมีชีวิตอยู่เป็นร้อยปีนั้นเป็นเรื่องยาวนาน แต่สิ่งมีชีวิตบางชนิดกลับใช้ชีวิตยาวนานกว่าอารยธรรมมนุษย์ทั้งหมดเสียอีก นี่คือชุดเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่ท้าทายกาลเวลา และมีอายุยืนยาวที่สุดเท่าที่โลกเคยบันทึกไว้ สิ่งมีชีวิตที่ 1 เต่ายักษ์กาลาปากอส เต่ายักษ์กาลาปากอส คือหนึ่งในสัตว์บกที่ขึ้นชื่อเรื่องอายุขัยที่ยาวนานอย่างไม่น่าเชื่อ เต่ายักษ์เหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของการมีชีวิตที่ยืนยาว ซึ่งเป็นผลมาจากอัตราการเผาผลาญที่ต่ำมาก ทำให้พวกมันเติบโตช้าและต้องการพลังงานน้อย มีการบันทึกสถิติอายุขัยของเต่ายักษ์เหล่านี้ไว้ที่ 170 ปี และบางตัวคาดว่ามีอายุยืนยาวถึง 190 ปี อายุขัยที่ยาวนานผิดปกตินี้ทำให้เต่ายักษ์กาลาปากอส เป็นเหมือนผู้เฒ่าที่ดำรงอยู่มานานหลายศตวรรษในโลกของสัตว์บก สิ่งมีชีวิตที่ 2 ปลาคอดร็อกฟิชสีแดง ปลาคอดร็อกฟิชสีแดง เป็นสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึกที่มีลักษณะเด่นคือสีแดงสดและมีขนาดใหญ่ อาศัยอยู่ในน่านน้ำเย็นทางตอนเหนือของมหาสมุทรแปซิฟิก ปลาชนิดนี้เป็นหนึ่งในปลาที่มีกระดูกสันหลังที่อายุยืนที่สุดในโลก เนื่องจากพวกมันอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เย็นจัด และมีอัตราการเติบโตที่ช้ามาก ปลาคอดร็อกฟิชสีแดงบางตัว สามารถมีชีวิตอยู่ได้นานกว่า 200 ปี ซึ่งถูกจัดเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอดมาได้หลายศตวรรษในความมืดมิดของทะเลลึก การที่พวกมันสามารถมีอายุยืนยาวเช่นนี้ได้ เป็นผลมาจากความสามารถในการลดกิจกรรมในชีวิตให้ช้าลง เพื่อรับมือกับสภาพแวดล้อมที่รุนแรง และขาดแคลนอาหารทำให้พวกมันหลีกเลี่ยงความชราได้นานกว่าสัตว์อื่น ๆ ส่วนใหญ่ สิ่งมีชีวิตที่ 3 วาฬโบเฮด วาฬโบเฮดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทรอาร์กติก และถือเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีอายุยืนยาวที่สุดในโลก วาฬขนาดมหึมาเหล่านี้ใช้ชีวิตอยู่ในน่านน้ำที่เย็นจัด และมีอัตราการเผาผลาญพลังงานที่ต่ำมาก ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยยืดอายุขัยของพวกมัน จากการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ พบว่าวาฬโบเฮดสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานเกิน 200 ปี โดยมีการค้นพบหลักฐานจากการพบหัวหอกโบราณที่ฝังอยู่ในตัววาฬ ซึ่งหัวหอกบางอันมีอายุถึง 230 ปี ความสามารถในการมีชีวิตอยู่ได้ยาวนานหลายศตวรรษนี้ทำให้วาฬโบเฮดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่น่าทึ่งที่สุด และท้าทายความเข้าใจของมนุษย์เกี่ยวกับขีดจำกัดของอายุขัยตามธรรมชาติ สิ่งมีชีวิตที่ 4 ฉลามกรีนแลนด์ ฉลามกรีนแลนด์คือราชาแห่งการมีอายุยืนยาวในโลกของสัตว์มีกระดูกสันหลัง พวกมันใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในน้ำทะเลที่หนาวจัดของมหาสมุทรอาร์กติก ฉลามชนิดนี้เติบโตช้ามาก โดยมีความเร็วในการเติบโตเพียงแค่ปีละ 1 เซนติเมตรเท่านั้น การใช้ชีวิตอย่างเชื่องช้าในสภาพแวดล้อมที่เย็นจัด ช่วยให้พวกมันรักษา DNA และเซลล์ไม่ให้เสื่อมสภาพเร็วเกินไป การวิจัยทางวิทยาศาสตร์แสดงให้เห็นว่า ฉลามกรีนแลนด์สามารถมีชีวิตอยู่ได้นานถึง 250 ปี และบางตัวอาจมีอายุยืนยาวได้ถึง 500 ปีเลยทีเดียว อายุขัยที่ยาวนานกว่า 5 ศตวรรษทำให้ฉลามกรีนแลนด์เป็นเหมือนเครื่องย้อนเวลาทางชีววิทยา ที่ว่ายวนอยู่ในมหาสมุทรตั้งแต่ยุคของกษัตริย์ในอดีต สิ่งมีชีวิตที่ 5 หอยควอกฮอก หอยควอกฮอกคือสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลที่ครองสถิติอายุยืนยาวที่สุดในโลกของสัตว์มีเปลือก พวกมันอาศัยอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ และใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมที่หนาวเย็นและมืดมิด อายุขัยที่ยาวนานของพวกมันเป็นผลมาจากอัตราการเติบโตที่ช้าอย่างไม่น่าเชื่อ และการเผาผลาญพลังงานที่ต่ำมาก จนแทบไม่แสดงอาการแก่ชราออกมาเลย มีการค้นพบหอยควอกฮอกที่ถูกตั้งชื่อว่าหมิง มันมีอายุยืนยาวถึง 507 ปี ซึ่งเป็นสถิติที่น่าตกใจมาก ที่ว่าหอยตัวนี้มีชีวิตอยู่รอดมาได้ตั้งแต่ช่วงปี 1499 ตั้งแต่สมัยที่โลกยังไม่มีแม้แต่ไฟฟ้าให้ใช้เลยด้วยซ้ำ การที่สิ่งมีชีวิตเล็กๆ สามารถมีอายุยืนยาวกว่า 5 ศตวรรษนั้น แสดงให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ทางชีววิทยาที่ธรรมชาติมอบให้ สิ่งมีชีวิตที่ 6 ต้นสนบริสเซลโคน ต้นสนบริสเซลโคนคือสิ่งมีชีวิตที่ทำลายสถิติอายุขัยในกลุ่มพืช มันได้รับการยอมรับว่าเป็นต้นไม้ที่ไม่ใช่โคลนที่มีอายุยืนที่สุดในโลก ต้นสนชนิดนี้เติบโตบนพื้นที่สูงและแห้งแล้งทางตะวันตกของสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่รุนแรงและขาดแคลนน้ำ การมีชีวิตในพื้นที่ที่ยากลำบากนี้เอง ที่เป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยยืดอายุขัยของพวกมันให้ยาวนาน เพราะการเติบโตที่ช้ามาก และเนื้อไม้ที่หนาแน่นช่วยต้านทานโรคและแมลงได้ จากการศึกษาพบว่าต้นสนบริสเซลโคนสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานเกิน 5,000 ปี โดยมีการค้นพบต้นที่คาดว่ามีอายุเกือบ 5,000 ปีเลยทีเดียว อายุขัยอันน่าทึ่งของพวกมันทำให้ต้นสนเหล่านี้เป็นเหมือนพยานเงียบที่มองเห็นความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดบนโลกใบนี้ สิ่งมีชีวิตที่ 7 ปะการังดำ ปะการังดำคือสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึกที่ไม่เหมือนใคร พวกมันจัดอยู่ในกลุ่มสัตว์ แต่สร้างโครงสร้างแข็ง คล้ายต้นไม้ที่สามารถมีอายุยืนยาวอย่างน่าทึ่ง นักวิทยาศาสตร์ศึกษาอายุขัยของปะการังดำ โดยการตรวจสอบโครงสร้างที่ทำจากคาร์บอนของมัน ซึ่งเป็นส่วนที่คงอยู่ถาวร โครงสร้างเหล่านี้เติบโตช้ามากในความมืดมิดของมหาสมุทรที่ลึกที่สุด มีการค้นพบปะการังดำบางก้อนในอ่าวเม็กซิโกและน่านน้ำฮาวาย ซึ่งจากการตรวจสอบอายุขัย พบว่าโครงสร้างของพวกมันมีอายุยืนยาวเกิน 4,000 ปีเลยทีเดียว ปะการังดำจึงเป็นตัวอย่างที่น่าทึ่งของสิ่งมีชีวิตที่ใช้เวลานานนับพันปีในการสร้างที่อยู่อาศัยของตัวเอง ทำให้พวกมันเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่มีความเก่าแก่และทนทานที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนโลกใบนี้ สิ่งมีชีวิตที่ 8 ฟองน้ำแก้ว ฟองน้ำแก้วคือสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งที่อาศัยอยู่ในทะเลลึกส่วนที่หนาวเย็นที่สุดของมหาสมุทร พวกมันถูกจัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์ แต่มีโครงสร้างคล้ายใยแก้วที่สวยงาม และมีความลับของอายุขัยซ่อนอยู่ ฟองน้ำแก้วมีลักษณะพิเศษคือ อัตราการเติบโตที่ช้ามาก จนแทบไม่ขยับเลย การเติบโตที่ช้าในสภาพแวดล้อมที่เย็นจัดนี้เอง ที่ทำให้พวกมันสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ยาวนานเกินความเข้าใจของมนุษย์ นักวิทยาศาสตร์ใช้วิธีทางธรณีวิทยาในการประมาณอายุของฟองน้ำเหล่านี้ และพบว่าฟองน้ำแก้วบางก้อนอาจมีชีวิตอยู่ได้นานเกินหมื่นปี การมีชีวิตอยู่รอดมาได้ยาวนานนับหมื่นปีทำให้ฟองน้ำแก้วเหล่านี้ ถือเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่ที่สุดในโลกใบนี้ พวกมันเป็นเหมือนอนุสาวรีย์ที่มีชีวิตที่ตั้งตระหง่านอยู่ใต้ท้องทะเลมาตั้งแต่ยุคน้ำแข็ง สิ่งมีชีวิตที่ 9 แบคทีเรียที่อยู่ใต้ทะเลลึก แบคทีเรียที่อยู่ใต้ทะเลลึก คือสิ่งมีชีวิตที่น่าตกใจที่สุดในแง่ของอายุขัย พวกมันคือสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่ถูกค้นพบในโคลนใต้พื้นมหาสมุทรที่ลึกหลายกิโลเมตร พวกมันอยู่รอดมาได้ในสภาวะที่โหดร้ายมาก คือไม่มีออกซิเจน ไม่มีแสงแดด และแทบไม่มีอาหารเลย ความลับของการมีชีวิตที่ยาวนาน คือความสามารถในการหยุดใช้ชีวิตได้เกือบทั้งหมด พวกมันสามารถเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานขั้นสุด หรือที่เรียกว่าการหลับลึก ซึ่งใช้พลังงานน้อยกว่าปกติมาก ทำให้แบคทีเรียเหล่านี้สามารถอยู่รอดมาได้นานนับหลายแสนปี หรืออาจถึงหลายล้านปี แบคทีเรียเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงขีดจำกัดที่แท้จริงของการดำรงชีวิต พวกมันคือสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอดมาได้ยาวนานกว่าสัตว์และพืชใด ๆ บนโลกใบนี้ สิ่งมีชีวิตที่ 10 แมงกระพรุนอมตะ แมงกระพรุนอมตะ คือสิ่งมีชีวิตที่ทำลายกฎเกณฑ์เรื่องความแก่ชรา และวงจรชีวิตโดยสิ้นเชิง มันถูกพบได้ในมหาสมุทรทั่วโลก และมีความลับที่ซ่อนอยู่ในตัวมัน ซึ่งน่าทึ่งอย่างมาก เมื่อแมงกระพรุนชนิดนี้เจอสภาวะที่ตึงเครียด บาดเจ็บ หรือแก่ตัวลง แทนที่มันจะตาย มันสามารถย้อนวัฏจักรชีวิตของตัวเอง กลับไปเป็นร่างวัยอ่อนได้ มันจะเปลี่ยนเซลล์ทั้งหมดในร่างกายให้กลายเป็นก้อนเนื้อวัยอ่อน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตมันใหม่อีกครั้ง ร่างกายของมันสามารถทำกระบวนการนี้ซ้ำๆได้เรื่อยๆ ตามธรรมชาติ นักวิทยาศาสตร์จึงให้ฉายาว่า อมตะทางชีววิทยา เพราะมันสามารถหลีกเลี่ยงความตายจากความชราได้ ความมหัศจรรย์นี้เป็นสิ่งที่น่าทึ่งที่สุด เพราะมันทำให้แมงกระพรุนอมตะท้าทายความเข้าใจของมนุษย์ เกี่ยวกับขีดจำกัดของอายุขัยตามธรรมชาติ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับชุดเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่อายุยืนยาวที่สุดในโลกเหล่านี้ ที่ทำให้เห็นว่าธรรมชาติได้มอบของขวัญแห่งกาลเวลาที่ไม่เท่ากันให้สิ่งมีชีวิต ตั้งแต่เต่ายักษ์อายุเกือบ 200 ปี ไปจนถึงแมงกระพรุนที่ไม่มีวันตาย คอมเมนต์บอกเรานะ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วพบกันใหม่ในตำนานบทหน้าที่นี่ Mythic Goat